ในคลิปนี้เรามาต่อกันกับภาคสองของหัวข้อที่มีชื่อว่ามอเตอร์ไซค์ที่มีโฉมเดียวเพราะขายไม่ดีกัน ซึ่งในคลิปที่แล้วเนี่ยเราก็กล่าวไปประมาณ สามถึงสี่ รุ่นนะครับสำหรับท่านที่สนใจจะเข้าไปรับชมเนี่ยก็สามารถกดลิงก์ตรงมุมขวามือบนเข้าไปได้นะครับ ส่วนคลิปนี้จะมีรุ่นไหนกันบ้าง เดี๋ยวเราไปพูดคุยกัน เปิดหัวมาคันแรกจากค่าย Yamaha และนี่คือ Yamaha Lexi หนึ่งสองห้า ในช่วงเวลานั้นนะครับก็คงต้องบอกว่าเจ้า Lexi เนี่ยมันก็มีผู้ที่สนใจมันพอสมควรนะ มีกระแสพอใช้ได้ครับ แต่ว่ายอดขายนั้นก็อาจจะไม่ได้ดีโอเวอร์อะไร ถ้าเทียบกับเพื่อนๆในค่ายอย่าง Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หรือว่าจะเป็น เอ็น แม็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า อันนี้ก็ต้องบอกตรงๆครับว่าหลายๆคนนั้นไม่เลือกที่จะซื้อ Lexi กันถึงแม้ในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆ มันจะไม่ได้ดูด้อยอะไรเลย เพราะว่าให้มาจัดหนักจัดเต็มมาก ไฟหน้า แอล อี ดี หน้าปัดเรือนไมล์ Full Digital กุญแจ smart key เองก็มีมาให้ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับรุ่นโฉมย่อยนั้นๆด้วยนะครับ ส่วนของเครื่องยนต์เองก็ไม่ได้ด้อยอะไรเลยนะ มากับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี หนึ่งลูกสูบที่จ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีด และยังไม่พอนะครับ มีหม้อน้ำมาให้ด้วย แถมยังพ่วงระบบวาล์วแปรผันอย่าง วี วี เอ เข้ามาให้สำหรับคนที่อยากเปลืองน้ำมัน และก็บิดแบบจี๊ดจ๊าดอะนะ โดยภาพรวมของเจ้า Lexi เนี่ยดูเหมือนว่าจะออกแบบมาให้สำหรับคนที่ไม่ได้ชอบความแรงโอเวอร์อะไร ไม่ได้ชอบความสปอร์ต ขอเป็นเน้นใช้งานแบบเท่ๆชิลๆ ซึ่งมันก็ให้มาแบบตอบโจทย์นะครับ สายวินในบ้านเราเนี่ยก็เลือกใช้รุ่นนี้นะครับ ด้วยความที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี เนี่ยมันจดป้ายเหลืองได้ แต่ก็นั่นแหละครับ สำหรับสายวินอย่างเดียวคงไม่พอ เพราะว่าคนอื่นๆที่กำลังมองหารถใช้งานเนี่ยเขาไม่ค่อยจะมอง Lexi กันสักเท่าไหร่ เพราะช่วงนั้นค่ายคู่แข่งก็มี Honda Click หนึ่งร้อยห้าสิบ และ Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ที่มีราคาใกล้เคียงกันมากๆครับ เจ้า Lexi เนี่ยก็เลยไม่ค่อยได้ฉายแสงสักเท่าไหร่นะ ตรงนี้ก็ถือว่าน่าเสียดายมากๆนะ เพราะว่าในต่างประเทศ Lexi หนึ่งสองห้า เนี่ยมีโฉมใหม่แล้วนะครับ และหน้าตาเองก็ถือว่าสวยใช้ได้ แต่นั่นแหละครับ คนไทยได้แต่มอง เพราะว่าทาง Yamaha บ้านเราเนี่ยน่าจะไม่นำเข้ามาขาย ด้วยกระแสนิยมของ Lexi บ้านเราเนี่ยแหละเป็นหลักเลย หากว่า Lexi ในโฉมที่แล้วนิยมกันโคตรๆโฉมใหม่เนี่ยก็ต้องเข้ามาขายแน่ๆอยู่แล้วนะครับ แต่นี่โฉมที่แล้วแบบอืมไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนาะ เจ้าโฉมใหม่เนี่ยมันก็เลยมีเปอร์เซ็นต์เข้ามาขายได้น้อยมากๆเลย ดังนั้น Lexi หนึ่งสองห้า ในบ้านเราเนี่ยจึงมีแค่โฉมเดียวเท่านั้น ขั้นต่อมาก็ยังอยู่กับค่าย Yamaha นะครับ และนี่คือ Yamaha Jupiter RC ซึ่งในต่างประเทศนะครับจะใช้ชื่อว่า Jupiter แซด วัน โดยในมุมมองของคนไทยส่วนใหญ่นะครับก็จะมองว่าเจ้า Jupiter RC เนี่ยมันค่อนข้างนอกคอก มันเป็นรถที่ไม่เคยมีมาก่อน มันเป็นรถโมเดลใหม่ของทาง Yamaha แต่หากเรามามองกันจริงๆเนี่ย เราจะพบว่าเจ้า Jupiter RC มันก็คือ Spark ในตำนานที่เราคุ้นเคยกันจากค่าย Yamaha เนี่ยแหละ โดยถ้าเทียบกันนะครับสำหรับโมเดล Jupiter ตัวก่อนๆเนี่ย มันก็คือ Spark ที่นำมาขายในบ้านเรา แต่ว่าใช้คนละชื่อกัน หรือแม้กระทั่ง Yamaha Finn ในบางประเทศเองก็ใช้ชื่อว่า Jupiter Finn ครับดังนั้นมันคือรถตระกูลเดียวกันทั้งหมด แต่มีการออกแบบในเรื่องของ character ตัวรถที่แตกต่างกัน อย่างเจ้า Jupiter RC เนี่ย มันก็เน้นในเรื่องของความสปอร์ตโฉบเฉี่ยว อัตราการเร่งที่ดี การจูนเครื่องยนต์มาให้แบบจี๊ดจ๊าด ซึ่งต่างจากฟินที่มาแบบนุ่มนวล ขับขี่แบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ โดยในมุมมองของผมนะครับ คิดว่าในช่วงแรกๆที่ทาง Yamaha นำทั้งสองรุ่นเข้ามาขายคู่กันเนี่ย ก็คือดูแนวทางก่อนว่ารุ่นไหนจะไปได้ดีมากกว่ากัน และพบว่าเจ้าฟินเนี่ยมันไปได้ดีมากกว่า Jupiter ครับ ก็เลยตัดหางปล่อยวัด Jupiter มันซะเลย โดยโฉมสุดท้ายของ Jupiter rc บ้านเราเนี่ยจะเป็นรุ่นที่สีแดงกับสีดำทองนะครับก็หายากพอตัวนะ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนใช้สักเท่าไหร่ ณ วันนี้ก็ถือว่าเป็น Limited Edition ใช้ได้นะครับ แต่ว่าหลายๆคนก็รู้จัก Jupiter นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่รู้จักกันเลย เพราะว่าจาน Jupiter เนี่ยมันขายดีมากครับ เป็นอะไรที่หลายๆคนมักจะนำไปใส่กับ Honda Wave ซึ่งก็ถือว่าเป็นของแต่งอย่างหนึ่งนะ แต่แค่จานเบรกขายดีคงไม่พอครับ มันต้องรถขายดีด้วยนะถึงจะได้ไปต่อ ก็ตามที่เห็นครับ เจ้า Jupiter rc ยุติการทำตลาดไปหลังจากตัวปี สองพันสิบเจ็ด เปิดตัวนะระยะเวลาเนี่ยก็หลายปีมาแล้วนะ ดังนั้นก็แปลว่าไม่มีโฉมใหม่แน่นอนสำหรับ Jupiter rc แต่ถ้าเราไปมองกันในต่างประเทศเนี่ยเขาก็ยังขายรุ่นนี้กันอยู่นะครับ คือมันยังเป็นโฉมนี้อยู่ แต่ว่ามีการปรับสีสัน มีการปรับนู่นปรับนี่เล็กๆน้อยๆ และถ้าหากวันหนึ่งมันมีการปรับโฉมครั้งใหญ่เกิดขึ้น และเขานำกลับเข้ามาขายในไทย ผมก็เชื่อว่าเขาไม่ใช้ชื่อ Jupiter rc เข้ามาขายแน่นอนครับ คันต่อมามาที่ค่าย Suzuki กันบ้างดีกว่านะครับ และนี่คือ Suzuki Address หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งในรุ่นที่ค่อนข้างจะหลงยุคใช้ได้นะครับ เพราะว่าเปิดตัวในช่วงประมาณปี สองพันสิบแปด ณ ยุคนั้นเนี่ยก็คงต้องบอกครับว่าหลายๆรุ่นเนี่ยเขาไปไกลกันหมดแล้ว พี่ซูเนี่ยดันเปิดตัวรถที่เรียกได้ว่าเหมือนขายในช่วงแบบ Honda Click i หนึ่งร้อยสิบ หรือว่าพวก Mio หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หัวฉีดตัวแรกๆประมาณนั้นนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่ามันล้าหลังไปเยอะมากๆแต่ถ้าหากเรามามองกันความจริงนะครับ ไอ้เจ้า Suzuki Address คันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในรุ่นที่ค่อนข้างน่าสนใจนะ กับหน้าตาตัวรถที่ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่สักเท่าไหร่ครับ ถือว่าเป็นรถสวยจากพี่ซูเลยก็ว่าได้ แถมเรื่องของการใช้งานเนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้ดีครับ เพราะว่าไม่ได้มีอะไรที่มันกวนใจมากมาย ระบบไฟฟ้าต่างๆเนี่ยก็แทบจะไม่มีครับ ถือว่าเป็นรถสามัญประจำบ้านเลยก็ได้อยู่นะ ซึ่งผมแอบส่องในกลุ่มแทบทุกวันนะครับ ก็พบว่ามีคนใช้งานอยู่ประมาณนึงซึ่งประมาณนึงที่พูดเนี่ยก็ประมาณพันกว่าคนนะครับในกลุ่ม ถือว่าน้อยนะ ถ้าเทียบกับรถค่ายญี่ปุ่นแบบนี้ แต่นั่นแหละครับนะยุคนั้นมันไม่ใช่รถขายดีเลย ถือว่าเป็นรถแป๊กจากพี่ซูเลยก็ว่าได้นะครับ จำไม่ผิดเนี่ยจะเป็นรุ่นส่งท้ายจากยุคไทซูมั้ง เป็นรุ่นสุดท้ายเลยที่เปิดตัวนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แต่นั่นแหละก็ด้วยความที่มันเป็นรุ่นท้ายๆนะครับ การทำตลาดมันก็จะชิวๆหน่อย ณวันนั้นเอง dealer ก็เหลือน้อยเต็มทีนะครับเอาเป็นว่าคนที่ซื้อ Address ในตอนนั้นเนี่ยก็คือคนรักจริงหวังแต่งจากพี่ซูนั่นแหละ และถ้าหากมามองกันในวันนี้นะครับ ผ่านเวลามาประมาณ ห้าหก ปีแล้วก็พบว่าเจ้า Suzuki Address คันนี้เนี่ยก็หาได้ยากมากๆบนท้องถนนนะ เจอครั้งหนึ่งเนี่ยก็เรียกได้ว่าของแปลกเลยทีเดียว ตรงนี้สำหรับตัวผมนะครับ ถ้าหากวันนั้นพี่ซูนำเข้ามาขายไวกว่านี้แล้วก็มันคงเป็นหนึ่งในรถที่พอขายได้บ้างนะครับแต่ก็น่าเสียดายครับที่วันนั้นเนี่ยพี่ซูลีลาพอสมควรเลย คือกว่าจะเปิดตัวเจ้า Address เนี่ยก็คือนำเข้ามาโชว์แบบ สองสาม รอบแล้วนะ หลายๆคนที่อยากได้เนี่ยเขาก็คิดว่าพี่ซูไม่ขายนั่นแหละ สุดท้ายก็เลยไม่ซื้อนะครับ ไปซื้อค่ายอื่นกันซะงั้น แล้วก็มาถึงคันสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ และนี่คือ Honda Spacy i หนึ่งในรถที่ผมมองว่าความนิยมของมันเนี่ยก็แทบไม่ได้ต่างอะไรกับเจ้า Honda Icon หนึ่งร้อยสิบ เลย แถมพื้นฐานตัวรถเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าใกล้เคียงกันทั้งหมดครับ ไม่ว่าจะเป็น Icon Scoopy i หรือว่าเจ้า Spacy i ซึ่งในแก๊งนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมีแค่ Scoopy i คันเดียวเท่านั้นที่เฉิดฉาย นอกนั้นก็แป๊กไปตามระเบียบ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องโทษหน้าตาของตัวรถครับ อย่างเจ้า Spacy i คันนี้มันดูไม่ได้ถูกโฉลกกับคนไทยสักเท่าไหร่ กับหน้าตาที่ดูโมเดิร์นครับ อ้วนๆตุ่นๆ มีความแบบคล้ายรถป๊อป เอาจริงๆแล้วไม่คล้ายก็ไม่ได้เนาะ เพราะว่าในต่างประเทศเนี่ย บางประเทศเองเขาก็ใช้ชื่อว่า Dio หนึ่งร้อยสิบ บางประเทศเองก็ใช้ชื่อว่า Vision หนึ่งร้อยสิบ นะครับ เอาเป็นว่ามันเป็นรถโมเดลในต่างประเทศที่ได้รับความนิยมแล้วก็เริ่มมาจากพวกรถป๊อปเล็กๆนั่นแหละ แต่พอมาอยู่ที่ไทยเนี่ยพี่แกดันใช้ชื่อว่า Spacy i ตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรนะอาจจะเป็นเพราะว่าชื่อ Spacy i เนี่ยมันคล้องกับ Scoopy i ก็ได้นะ แต่ก็นั่นแหละครับ ด้วยชื่อของ Spacy i เนี่ยอาจจะทำให้หลายๆคนงงนะครับ ว่านี่มันคือรถอะไร ก็นั่นแหละกลายเป็นว่าไม่ได้รับความนิยมไปซะอย่างนั้น แถมในเรื่องของวัสดุตัวรถก็ถือว่าค่อนข้างแย่ครับ ถ้าเทียบกับมาตรฐาน Honda หลายๆชิ้นด่างง่าย หลายๆชิ้นซีดง่าย หลายๆชิ้นเป็นรอยง่ายเกินห้ามใจครับ ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยหลายๆคนก็บ่นลงกระทู้กันเป็นแถวนะสุดท้ายนี้ก็อย่างที่เห็นครับว่าเจ้า Spacy i ในบ้านเรานั้นมีแค่โฉมเดียว ทั้งที่ว่าในต่างประเทศนะ ปัจจุบันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Dio หนึ่งร้อยสิบ หรือว่าเป็น Vision หนึ่งร้อยสิบ ก็มีโฉมใหม่ที่หน้าตาหล่อเหลาออกมาเรื่อยๆ ตรงนี้ก็น่าเสียดายนะครับที่เจ้า Spacy i ไม่ได้รับความนิยมในไทย เพราะไม่อย่างนั้นเราอาจจะได้เห็นเจ้า Spacy i ที่มีดีไซน์สุดหรูหราเข้ามาขายในไทยก็เป็นได้นะครับ และก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้หากคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เอาไว้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ และเหมือนเดิมครับ หากมีความคิดเห็นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างนี้เลย และสำหรับคนที่ยังคิดว่ามีรุ่นอื่นอีกมากมายนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าผมเองก็ยังคิดอย่างนั้นนะยังมีอีกหลายภาคแน่นอนนะครับสำหรับหัวข้อนี้ยังไงก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ตัวผมเองก็คงต้องขอลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ